ถือได้ว่ากลายเป็นข้อมูลที่เซอร์ไพรส์วงการพอสมควรนะครับสำหรับกรณีของลีกอาชีพวอลเลย์บอลของประเทศไทยอย่างไทยแลนด์ลีกโดยเฉพาะวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกหญิงอย่าง วี ที แอล เนี่ยณปัจจุบันโดนอาเซียนชาบูหนักมากว่าเป็นลีกชั้นนำของเอเชียครับ ลีกชั้นนำในด้านไหนคุณค่าของ วี ที แอล คืออะไรเดี๋ยวมาวิเคราะห์แล้วมาขยายความกันครับว่ากันว่าณปัจจุบันเนี่ยถ้าหากนักกีฬาคนไหนเล่นไทยแลนด์ลีกได้ก็ไปเล่นที่ไหนในโลกก็ได้เป็นไปได้ยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับพร้อมกับจับตาสถานการณ์ โมเดลตู้เย็นกำลังลุกลามถึงฟิลิปปินส์จริงหรือไม่ตูบูนะครับกำลังกลายเป็นที่พูดถึงเหลือเกินเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ เรียกได้ว่ายังคงกลายเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรานะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคลิปคอนเทนต์ล่าสุดที่ เราเนี่ยได้เห็นความเคลื่อนไหวของน้องสองวิภาวีสีทองนะครับที่ไปร่วมถ่ายรูปในชุดสโมสรฮุนไดฮิลสเตทในการแข่งขันโคโววีลีกเกาหลีใต้เป็นการอัปเดตสถานการณ์เพิ่มเติมของสาวไทยเรานะนอกจากนี้นะครับเราก็ได้เห็นความเคลื่อนไหวของน้องไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์นะครับที่ณปัจจุบันตัวเธอเองก็ได้ออกเดินทางไปยังประเทศญี่ปุ่นเพื่อเตรียมเปิดตัวกับสโมสรใหม่ใน เอส วี League ของญี่ปุ่นนะครับแถมแฟนวอลเลย์บอลไทยก็ยังจะได้รับข่าวดีนะครับในการเกาะติดแล้วก็ติดตาม นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยในการแข่งขันลีกของญี่ปุ่นฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับซึ่งจะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางทรูวิชั่นนะครับให้ได้รับชมกันในประเทศไทยอย่างเป็นทางการด้วยนั่นเองนะครับ เรื่องนี้มันน่าสนใจครับคุณผู้ชมผมก็เลยต้องนำมาเล่าและมาขยายให้คุณผู้ชมฟังว่าณปัจจุบันกระแสหนึ่งที่กำลังกลายเป็นเรื่องราว Talk of the Town และได้รับการพูดถึงเป็นอย่างมากและมีการข้องเกี่ยวกับประเทศไทยเป็นอย่างสูงก็คือบทสัมภาษณ์สุดคลาสสิกของโค้ชเหงียนตวนเกียรติครับซึ่งเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนาม ที่มีการพูดนะครับถึงกรณีของตู้เย็นนะครับ กับเคสที่ณปัจจุบันเนี่ยตู้เย็นกำลังกลายเป็นนักกีฬาที่ถูกคนเวียดนามจับตามองเป็นอย่างมากว่ามีโอกาสจะออกไปเล่นณต่างประเทศตามรอยของโฟทีทานทิทานทุยยิ่งมีกระแสว่าสโมสรในลีกของคาซัคสถานเนี่ยให้ความสนใจในตัวเธอเป็นอย่างมากเนี่ยก็ยิ่งกลายเป็นประเด็นหนักขึ้นไปอีกแต่เรื่องนี้น่าสนใจนะครับผมว่าในประเทศไทยมีการพูดถึงเคสนี้กันเยอะมากก็คือเคสที่โค้ชเหงียนตวงเกียกเนี่ยออกมาสั่งเบรกตู้เย็นว่าอย่าไปเล่นลีกคาซักเด็ดขาดนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าลีกคาซักจะมาไม้ไหนจะมาแนวล่อซื้อหรือไม่เนี่ยก็ไม่รู้จะเกิดขึ้นได้หรือไม่ แต่ถ้าเรามองบทสัมภาษณ์และมองคุณค่าของการให้สัมภาษณ์ครั้งนี้ให้ดีนะครับเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าโค้ชวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามเนี่ยได้มีการแนะนำให้ตู้เย็นถ้าจะไปเล่นต่างประเทศให้เลือกประเทศไทยญี่ปุ่น จีนหรือไทเปเพื่อทำให้เธอเนี่ยพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น เรื่องนี้น่าสนใจนะครับถ้าขุดลงลึกถึงรายละเอียดดีเทลเนี่ย เราจะรู้จะทราบได้อย่างดีนะครับว่าโค้ชทีมวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามเนี่ยค่อนข้างที่จะเชิดชูหรือชาบูนะครับการแข่งขันลีกสูงสุดในประเทศไทยอย่างไทยแลนด์ลีกเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเรื่องนี้ค่อนข้างขัดกับความรู้สึกของแฟนวอลเลย์บอลไทยณปัจจุบันนะครับที่ผมก็เริ่มเห็นว่ามีกระทู้หรือแม้กระทั่งมีการออกมาตั้งคำถามว่าณปัจจุบันเนี่ย ไทยแลนด์ลีกหรือลีกอาชีพของประเทศไทยเนี่ย มันกำลังเข้าสู่จุดอิ่มตัวแล้วหรือยังนะครับ ซึ่งอันเนี้ยน่าสนใจเพราะอย่างที่เรารู้เราทราบเราก็เห็นได้ชัดว่านักกีฬาระดับทีมชาตินะครับเกือบทั้งหมดเลยนะ ได้เก็บกระเป๋าย้ายออกไปเล่นณต่างประเทศหมดแล้วนะครับแต่ทำไมนะครับ วี ที แอล ถึงยังได้รับการยอมรับ ว่าเป็นลีกชั้นนำของเอเชียอยู่นะครับ อันเนี้ยพูดกันในแง่ของคุณค่าก่อนนะครับพูดกันในเรื่องข่าวสารก่อนแล้วกันในคุณค่าเขาว่ากันวันนี้เนี่ย วี ที แอล เนี่ยถูกพูดถึงในด้านของค่าจ้างน้อยนะครับแล้วก็ความน่าสนใจก็น้อยลงคนดูน้อยมากนะ แล้วก็อย่างที่เราเห็นเราก็ตามข่าวมาตลอดว่าโอ้โหเสน่ห์ของการแข่งขันก็เริ่มจะลดน้อยถอยลงไปเพราะว่าก็ตัวหลักๆก็ไปเล่นต่างประเทศหมด แต่อาเซียนไม่ได้คิดแบบนั้นครับอาเซียนกลับมองว่า วี ที แอล นี่แหละถือว่าเป็นลีกชั้นนำของเอเชียเลยอะไรที่เป็นตัว ชี้วัดความเป็นลีกชั้นนำของเอเชียนะครับถ้าจะพูดได้ว่าลีกชั้นนำของเอเชียเนี่ยถ้านับในเรื่องของค่าจ้าง ผมว่าไปเล่นเกาหลีก็ได้เกาหลีจ้างแพงอันนี้ยอมรับเลยจ้างสูงมากนะครับแล้วก็ระบบจัดการแข่งขันเนี่ยมาตรฐานสูงมากแต่คุณผู้ชมจะเห็นในภาพได้อย่างชัดเจนนะว่าก็ไม่ได้พัฒนานักกีฬาตัวเองเยอะมากนะจะเห็นได้ชัดเลยว่าตอนนี้สถานการณ์ในลีกของเกาหลีใต้เนี่ยโดนด่ายับเลยนะครับค่าจ้างสูงทีมชาติผลงานตกต่ำนักกีฬาไม่สามารถออกไปเล่นในต่างประเทศได้เลยนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นถ้ามองในคุณค่าเรื่องค่าจ้างเนี่ยผมว่าลีกเกาหลีน่าจะเป็นคำตอบได้นะครับ หรือนะครับถ้ามองในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับ เอส วี League ของญี่ปุ่นเนี่ยก็ชัดเจนนะครับว่าวันนี้ก็ยกระดับตัวเองขึ้นมานะในปีใหม่ปีฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะถึงเนี่ยเราน่าจะได้เห็นความตื่นตาตื่นใจนะครับหรือถ้าไม่มองระดับเอเชียเนี่ยไปส่องในย่านอาเซียนก็จะเห็นได้ชัดว่าการจัดการแข่งขันในลีกของอินโดนีเซียโอ้โหก็ได้รับการพูดถึงเยอะคนไทยเราก็ไปทำงานอยู่โค้ชด่วนดนัย ศรีวัชรเมธากุลโค้ชนานชำนาญดอกไม้นี่ก็ไปทำสร้างกระแสฮือฮาจนโค้ชนานเนี่ย ก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติอินโดนีเซียไปแล้วนะครับหรือถ้าใครได้ติดตามเอ่อ พี วี แอล นะครับลีกสโมสรของฟิลิปปินส์เนี่ยก็ว้าวไปตามๆกันทั้งเรื่องของระบบการถ่ายทอดสดสนามแข่งขันการสตรีมมิ่งที่มี ซี จี กราฟิกสวยๆเนี่ยก็ถือว่าอลังการมากนะครับแต่ละลีกล้วนนะครับ สะท้อนภาพของ วี ที แอล ได้เยอะว่าโห ดูไทยแลนด์ลีกปีที่แล้วจนมาถึงจะจะนับถึงปีนี้หลายคนรู้สึกละเหี่ยใจว่าเอ้ย เราจะดูไปเพื่ออะไรอะไรทำนองเนี้ยแต่ผมจะเล่าให้ฟังว่าคุณค่าที่แท้จริงของ วี ที แอล ณ ปัจจุบันเนี่ย อันเนี้ยหลายท่านอาจจะไม่ได้คิดนะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ วี ที แอล ถูกยกย่องอย่างน้อยโค้ชเหงียนตวงเกียกก็นึกถึงไทยแลนด์ลีกเนี่ยเพราะว่า ความเป็นลีกชั้นนำของเอเชีย ในการพัฒนานักกีฬาไปสู่เวทีระดับโลกของจริงมีคำพูดหนึ่งที่ผมชอบนะครับว่าเล่นไทยแลนด์ลีกได้นะครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิงนะไปเล่นที่ไหนในโลกก็ได้เออเรื่องนี้เรื่องจริงครับผมพูดแล้วผมขนลุกเหมือนกันนะเออมันคือเรื่องจริงจริงๆเพราะว่าเอานะตัวเลขณปัจจุบันมันก็ชัดเจนนะครับสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราที่ณตอนนี้เนี่ยทำตัวเลขแตะไปถึงยี่สิบคนแล้วที่ออกไปลุยลีกต่างประเทศ เดี๋ยวขอเท้าความก่อนนะ เจ็ดคนในญี่ปุ่นตอนนี้คือมีดลพรสินโพ กับอารันเมยามากาตะ แนนทัดดาวนึกแจ้งกับ พี เอฟ ยู Blue Cash ที่ไปพร้อมกับณัฐนิชาใจแสนนะครับ ส่วนควีนคาริยานะครับก็คือหัตถยา บำรุงสุขนะครับ แล้วก็ยังมีอัจฉราพรคงยศก็คือ เอ็น อี ซี และล็อกเก็ต ชัชชุอร โมกศรีครับวิกตอริน่าฮิเมจิส่วนรายล่าสุดที่ผมเกริ่นไปตอนต้นคลิปก็คือวิมลรัตนพันธ์รอเปิดตัวลีกญี่ปุ่นเจ็ดคนนะคุณผู้ชมนะ แล้วก็ในเกาหลีที่เกริ่นไปตอนต้นคลิปวิภาวีสีทองกับ ฮุนไดฮิลสเตทนะครับ ลีกสหรัฐอเมริกาสามคนปิยะนุช แป้นน้อยกับ แอล โอ วี บี Atlanta นะ แล้วก็มีพรพรรณเกิดปราชญ์กับ Orlando Valkyrie นุศราต้อมคำกับ Alitis Unlimited Pro League นะครับ แล้วก็ในส่วนของลีกเวียดนามตอนนี้มีทิชากรบุญเลิศนะครับกับฮอกชันดุกเกียงลาวไก่นะครับแล้วก็ในลีกของไต้หวันสองคนก็คือจรัสพรมนาศักดิ์กับนิวไทเปซิตี้ร่วมกับดารินปีสุวรรณทีมเดียวกันนะ ในยุโรปเนี่ยลีกโรมาเนียหนึ่งคนก็คือธนัชชาสุขสดกับลาปิกบูคาเลสนะครับแล้วก็เล่นลีกเยอรมันหนึ่งคนก็คือพิมพิชยา ก๊กรัมย์รอเปิดตัวส่วนลีกคาซัคสถานเนี่ยสองคนนะครับนั่นก็คือโสริยาพรมล่าแล้วก็ศิริวรรณดีแก้วที่ไปเล่นให้กับกาเซีย เค แซด ไอ นะครับ แล้วก็ลีกฟิลิปปินส์หนึ่งคนสุทัศตีสุทัศตาเชื้อบุริมขออภัยเล่นอยู่กับทางกาเลเลียทาวเวอร์ไฮเซอร์นะครับ ลีกอาเซอร์ไบจันเนี่ยก็มีทางด้านของ จิดาภานาหัวหนองนะครับแล้วก็ตาลทิชกรบุญเลิศนั่นเอง จะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนว่า นักกีฬาที่ผมเอ่ยมาทั้งหมดต่างผ่านเวทีนะครับที่เรียกว่าไทยแลนด์ลีกมาหมดแล้วนะครับแล้วก็ เมื่อเป็นการยืนยันการันตีว่าเล่นไทยแลนด์ลีกได้นะครับนักกีฬาเหล่านี้ก็ต่อยอดไปเล่นทั่วโลกเลยเล่นลีกไหนในโลกก็ได้นะครับหรือถ้าไม่ได้มองแค่มุมในประเทศเราอย่างเดียวเนี่ย ผมบอกคุณผู้ชมเลย มันก็ไม่แปลกหรอกที่อาเซียนเขาจะเชิดชูไทยแลนด์ลีกออกหน้าออกตาขนาดนี้แม้กระทั่งเหงียนตวนเก๊กเองยังออกมาบอกเลยว่าถ้าตู้เย็นจะย้ายไปเล่นต่างประเทศให้เลือกไทยแลนด์ลีกเป็นอันดับต้นๆ เพราะว่าตัวเลขการันตีเหมือนกันสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงในย่านอาเซียนที่มาเล่นไทยแลนด์ลีกแล้ววันนี้ได้ดิบได้ดีขยับขยายตัวเองไปสู่เวทีระดับโลกนะครับคนหนึ่งที่เป็นเคสที่ต้องพูดถึงเลยนะครับแล้วก็น่าศึกษามากก็คือโฟทีทานที่ทานทุยเนี่ยแหละครับ ห่วงเวลาหนึ่งนะครับหลังจากที่ทานที่ทานทุยเนี่ยเลิกตัดสินใจย้ายออกมาเล่นในต่างประเทศนอกเหนือจากเวียดนามชาติแรกที่เธอเลือกคือประเทศไทยนะครับเธอเนี่ยเดินทางมาแข่งขันแล้วก็มาเล่นกับสโมสรบางกอกกลาสใน ฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก ก่อนที่จะต่อยอดไปสู่การแข่งขันในลีกของไต้หวันญี่ปุ่นนะครับแล้วก็สุดท้ายนะปัจจุบันเธอได้ดิบได้ดีนะครับไปเล่นในลีกของตุรกีกับคูซูเบรูไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่คือชัดเจนมากนะ อีกหนึ่งคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับก็คือนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงของอินโดนีเซียอย่างเมกาวาตีนั่นเองครับเมกาวาตีก็ถือว่าเป็นเคสที่น่าสนใจนะครับนักกีฬาจากอินโดนีเซียเนี่ยออกจากประเทศมาเล่นนอกประเทศครั้งแรกก็คือลีกไทยของเรากับสุพรีมชลบุรี อีเทค ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนที่จะย้ายไปเล่นในเวียดนามและก้าวกระโดดสำคัญของเธอก็คือการได้โอกาสนะครับถูกทายเอาท์ไปเล่นในลีกของเกาหลีใต้กับเรสปาร์คแล้วก็กลายเป็นกลจักรสำคัญที่ทำให้เรสปาร์คทำผลงานได้น่าประทับใจจบอันดับสามในลีกและณปัจจุบันเธอก็ได้ต่อสัญญานะครับเห็นภาพชัดนะอันนี้ผมเล่าขยายให้ฟังเลยเพราะว่าหลายท่านเองเนี่ยก็มองว่าวันนี้เนี่ย ลีกบ้านเราเนี่ยนะครับ วี ที แอล เนี่ยกำลังกลายเป็นลีกที่ตกต่ำขึ้นทุกวันหรือไม่ คือถ้าในแง่ของมูลค่าการแข่งขันค่าตอบแทนเนี่ยผมว่ามันน้อยอันนี้ต้องยอมรับยอมรับจริงๆแล้วก็เรื่องของการจัดการแข่งขันเรื่องของกระแสความน่าสนใจมันน้อยอันนี้พูดได้เลยนะครับถ้ามองในแง่นี้นะแต่ถ้ามองในแง่ของความเป็นลีกชั้นนำของเอเชียในการสร้างนักกีฬาผมว่า วี ที แอล เนี่ยถือว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกได้เลยนะส่งนักกีฬาแล้วปั้นนักกีฬาไปได้ระดับนี้นี่ก็คือข้อหนึ่งที่น่าสนใจไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าผมอ้างอิงจากข้อมูลนี้เนี่ยจากบทสัมภาษณ์ของโค้ชวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามซึ่งเขาก็นึกถึง เอ่อ วี ที แอล เป็นที่แรกถ้าหากอยากจะพัฒนานักกีฬาของตัวเองดังนั้นเมื่อมองมาถึงณจุดจุดนี้สิ่งสำคัญที่เราน่าจะต้องนะครับมีการผลักดันเกี่ยวกับเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นก็คือการพยายามนะครับส่งข้อมูลข่าวที่เรียกได้ว่านะครับทำให้ วี ที แอล เนี่ยเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ทำให้เด็กๆและเยาวชนในประเทศของเราเนี่ย มั่นใจและเข้าใจในวิถีมากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าถ้านักกีฬาว่าเราเข้าใจว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการเล่นให้กับ ไทยแลนด์ลีกเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าอนาคตจะดับสิ้นนะ มันสามารถต่อยอดไปได้ถ้าตั้งใจและทำได้จริงนะครับยืนยันได้จากหลักฐานข้อมูลของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรวมไปถึงบรรดานักกีฬานะครับวอลเลย์บอลหญิงชั้นนำจากอาเซียนที่พอผ่านไทยลีกไปแล้วเนี่ยก็ได้ดิบได้ดีกันอย่างทั่วหน้าเลยทีเดียวคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเคสนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับเพราะผมขออนุญาตพูดถึงประเด็นดราม่าเนี่ยฮะตอนนี้เรื่องนี้มีการพูดถึงกันเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ สำหรับกรณี ตู้เย็นโมเดลนะครับที่กำลังแพร่กระจาย ไป กับอีกหนึ่งชาติอย่างฟิลิปปินส์แล้วต้องยอมรับเลยว่า เราอาจจะได้สัมผัสฝีมือของเธอด้วยนะครับเพราะว่าตัวของตู้เย็นโมเดลอีกหนึ่งคนเนี่ยเดี๋ยวจะมีคิวเจอกับทีมวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบ ปีนะครับในนามเอสโคล่าในการแข่งขันนะครับรายการพิเศษที่ประเทศฟิลิปปินส์ มีการเปิดตัวและมีการพูดถึงในประเทศไทยเยอะมากครับสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงสัญชาติฟิลิปปินส์นะครับที่ตอนนี้กำลังกลายเป็นที่พูดถึงชื่อเต็มๆของเธอคือตีชาตูบูนะครับนะแล้วก็เป็นนักกีฬาในตำแหน่งหัวเสา ความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรนะครับ ที่เธอกลายเป็นที่พูดถึงเพราะว่า character และบุคลิกของเธอเนี่ย มันมองเหลี่ยมไหนก็คล้ายผู้ชายมากอันนี้ผมพูดจริงๆนะคล้ายผู้ชายมากแล้วจุดเด่นที่เตะตาต้องใจนะครับไม่ว่าใครเห็นก็คือลูกกระเดือกของเธอมันใหญ่มากนะครับเคสนี้น่าสนใจนะในเคสของตูบูเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่ประเทศไทยหรอกที่สงสัยแม้แต่กระทั่งคนฟิลิปปินส์เองก็เคยมีการออกข่าวรายงานมาเหมือนกันเกี่ยวกับข้อสงสัยในครั้งนี้นะครับซึ่งตัวของตูบูนะครับจะ เล่นให้กับฟาร์มเฟสและเอ่อฟาร์มเฟสนะอ่าฟาร์มเฟสฟ็อกนะครับแล้วจะเจอกับทีมสาวไทยเราน่าจะเป็นเกมสุดท้ายของการแข่งขันนัดพิเศษนะฮะ ผมอะแอบให้ความสนใจเกี่ยวกับกรณีศึกษาครั้งนี้อยู่เพราะว่าอย่างที่บอกว่า ครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับแฟนๆวอลเลย์บอลไทยเราเคยแอบห่วงว่ามันจะมีนักกีฬาแบบตู้เย็นโมเดลเพิ่มมาหรือไม่ซึ่งมันเพิ่มมาอยู่แล้วเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็มีแมงกะแดงนะครับนักกีฬาวอลเลย์บอลจาก อินโดนีเซียที่ สุดท้ายแล้วเนี่ยความจริงมาปรากฏที่หลังนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ชายทั้งแท่งเลยนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเปิดตัวใช้ชีวิต แบบผู้ชายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับและที่สำคัญนะความน่าสนใจของแมงกะแนงนะครับ เขาเนี่ยเคยมาเล่นแล้วก็มาแข่งขันในไทยแลนด์ลีกของเราด้วยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยถามว่าจุดนี้น่าเป็นห่วงไหมผมว่าน่าเป็นห่วงแบบทวีคูณเลยนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย โมเดลของแมงกะแนงเนี่ย เรา อาจจะได้เห็น กับ ตู้เย็นก็ได้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอข่าวตู้เย็นมีกระแสกับไทยแลนด์ลีกปุ๊บเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าก็มีโอกาสเหมือนกันที่ตู้เย็นอาจจะมาเลือกขัดเกลาพัฒนาฝีมือที่ประเทศไทยของเราก็เป็นได้ครับมาดูให้ดีครับเพราะว่าเดี๋ยวโผล่เยอะเดี๋ยวเกิดขึ้นมาเยอะตอนนี้โมเดลนี้กำลังเยอะมากๆเลยนะครับไม่รู้ว่าเขาชื่นชอบอะไรกันนักหนานะแต่อย่างที่บอกแหละเอาที่มันชัดเจนเอาที่มันชัวร์ๆแบบที่ประเทศไทยเราทำดีกว่าอุ่นใจและสบายใจกว่าเยอะเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับกับอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับ และสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ คลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ